สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ข้อความสำคัญที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากการเช็คพลังงานกันเลย ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ใบแรกค่ะ Seven of Wands พลังงานในช่วงนี้นะคะของทุกคนอยู่ในจุดที่ protect พลังงานตัวเองได้แล้ว เนี่ย คนคนนี้เขามีสนามพลังออร่า ซึ่งไม่สามารถ ไม่ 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่สามารถ ไม่มีอะไรที่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณได้รับการ protect ได้รับการปกป้องหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่ทำสมาธิเนาะ คอยคลีนพลังงาน ล้างพลังงานลบต่างๆ อยู่ตลอดอยู่เสมอนะคะ 6 เหรียญนะคะ Six of Pentacles มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร และในตอนนี้คุณได้ balance ในเรื่องของการให้และการรับ มันมีการ ความเขาเรียกอะไร การให้และการรับอย่างสมดุลและเท่าเทียม Five of Wands นะคะ แต่อาจจะมีบางช่วงเนาะที่ คุณรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองบ้างอะไรบ้าง นะคะ ไม่ทุกคนนะ ก็รู้สึกว่าเป็นบางคนที่เข้ามาฟัง อาจจะมีความแบบตีกับตัวเองในหัวอะไรเงี้ย ส่วน Six of Pentacles นั้นที่เฟิร์สยังไม่ขยายเนาะก็คือแบบไอการให้และการรับเนี่ยมันเหมือนมันเป็นได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความรักที่มันเท่าเทียมกัน ไม่พยายามจนมากเกินไปก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจให้เงินให้อะไรก็ตามเนาะที่แบบว่า มีคนสองคนนะเห็นไหมมีมือสองมือมือของอีกคนกับคนนี้เข้ามามันเป็นการแบบ แบบสัมมาสัมไปยื่นไปยื่นมาอะไรเงี้ยยื่นหมูยื่นแมวไม่ใช่ คือแบบการให้และการรับอย่างเท่าเทียมและสมดุลกันก็คือแบบ สมมุติว่าก็คือการแบบเรื่องเฟิร์สแบบถ้าเกิดว่าพูดในเชิงเรื่องของความรักจะเข้าใจง่าย ก็คือ ถ้าสมมติตอนแรกมีคนพยายามมีใครสักคนหนึ่งอะสมมติมีสองคน คนนี้แบบพยายามที่จะเข้าหาทุกๆสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell แต่คนนี้เขาแบบ ทื่ออะ ทื่ออะถามมาถามมา ตอบคำถามคำตอบคำอะไร feel นั้นอะเท่ากับฝั่งเราการให้และการรับไม่สมดุล เราพยายามมากเกินไป เราให้เขามากเกินไป เราส่งพลังงานไปที่เขาเยอะเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้เฟิร์สคิดว่าคุณอะปรับสมดุลตัวเองได้แล้ว แล้วก็เข้าใจเรื่องของการให้และการรับ แล้ว Nine of Wands นะคะ ก็ไม่แปลกใจ ที่คุณจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าคุณได้ผ่านอะไรมามากมายอ่ะ คุณมีประสบการณ์ได้เจอบทเรียนต่างๆ ตระหนักรู้ตกผลึกในหลายๆเรื่องที่เจอนะคะ Justice นะคะ หนึ่งเลยเฟิร์สรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่ซื่อตรง เป็นคนที่ สมดุล balance อ่ะมันแปลว่า balance ก็ได้ balance กับสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ปรับสมดุลในด้านต่างๆ ในมิติต่างๆเนาะ แบบว่าทุกๆเรื่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นภายในของตัวเอง แล้วก็ภายนอกเรื่องของอารมณ์ความคิด หรือว่าการกระทำ หรือว่าเวลาการทำงานอะไรเงี้ย สิ่งภายนอก Eight of Pentacles เฟิร์สรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณไม่หยุด คุณไม่ใช่ช่วงนี้สิ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ คุณเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา คือแบบโลกเนี้ยเนาะ มันไม่มีอะไรที่แบบ มันมีอะไรอีกมากมายไม่ใช่ไม่มีอะไร มันมีอะไรอีกมากมายเลยที่เราไม่รู้ นะคะ เพราะว่าเนี่ยแล้วยิ่งคุณเป็นคนแบบเนี้ยคุณจะได้ รู้อะไรอีกมากมาย เฟิร์สยิ่งพูดยิ่งงงเนาะแต่เฟิร์สคิดว่าคนฟังน่าจะแบบเข้าใจที่เฟิร์สสื่อ เหมือนคุณไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดที่จะเรียนรู้และซึ่งคุณสามารถเป็น master ได้สำหรับใครที่แบบตอนเนี้ยกำลังหาตัวเองอยู่คุณจะเป็น mentor คุณจะเป็น master คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆที่คุณสนใจที่คุณมี passion แล้วคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ด้วยนะคะสิ่งนี้คุณสามารถมาถ่ายทอดได้สำหรับใครที่แบบเก่งด้านเรื่องธุรกิจเก่งเรื่องการลงทุนเก่งเรื่องแบบ สายจิตวิญญาณหรืออะไรเงี้ยเวลาที่คุณจะมาแบบ ทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์หรือโซเชียลแชร์ให้ผู้อื่นได้รับรู้หรือเป็นโค้ชเป็น life coach เป็นโค้ชเป็นครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยที่มาสอนหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อๆไปคุณทำได้แน่นอนนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นไปแล้วก็ได้ หรือแรงบันดาลใจนี้ก็หมายถึงแบบเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นอะไรได้หมดนะอินฟลูเอนเซอร์ beauty blogger อะไรเอ่ยใดนะคะคุณสามารถทำได้และเป็น master ในด้านนั้นๆได้ แล้วตัวคุณเองมันก็เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบนั่งสมาธิเพื่อการ manifest ก็ได้นะ เพราะว่าเห็นไหมคนนี้นั่งสมาธิแล้วก็มีเหรียญขึ้นมาเขาสามารถดึงดูดอะไรเข้ามาก็ได้แต่เขาคนนี้เขา take action นะเขาลงมือทำเขาจุดประกาย ด้วยตัวเองเขามีแสงในมือเขามีเทียนในมือเทียนในมือก็เปรียบเหมือนแบบแสงสว่าง เขาใช้ความรักใช้แสงสว่างนำทาง หรือมีแสงนำทางเขาก็ได้ The High Priestess นะคะว้าว ไม่ธรรมดาทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะคลิปนี้เฟิร์สบอกเลยใครที่มาฟังย้อนหลังหรืออะไรก็ตามคุณไม่ธรรมดาคุณเป็นคนมีเซนส์หลายๆคนแบบมีญาณอย่างรู้ เนี่ยเห็นไหมคนนี้เขาปิดตาอยู่นะแต่เขามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเขา อย่างลึกลงไปข้างในจิตใจเลยคือด้วยเซนส์เกี่ยวกับสัญชาตญาณ intuition ความรู้สึกหรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำอะไรที่มันลึกลับหรือเหนือธรรมชาติคุณแบบ ตอนอาจจะแบบเคยเขาเรียกอะไรสัมผัสตั้งแต่เด็กๆแล้วอาจจะเคยเห็นวิญญาณหรืออะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆก็ได้แล้วก็หลายๆคนเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วเชื่อมต่อกับพลังเบื้องบนได้แล้วช่วงนั่งสมาธิก็ลองสังเกตว่ามีพลังงานไหลลงไหมรู้สึกยุกยิกยุกยิกหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนก็แบบเขาเรียกอะไรมีญาณทัศนะญาณทิพย์อะไรเงี้ยเปิดแล้วตาทิพย์หูทิพย์จมูกทิพย์หรืออะไรก็ตามเนาะ <coughs> หลายๆคนก็อาจจะได้ทำภารกิจด้านจิตวิญญาณแล้วก็ได้สำหรับใครที่แบบเหมือนปฏิบัติฝึกมานานพอเหมือนเริ่มมานั่งนิดนึงหรืออะไรเงี้ยพอถึงจุดๆนึงอะเนาะ The Moon อันเนี้ยเฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ emotional มากกว่า ความอารมณ์ เรื่องของอารมณ์มันจะแบบจิตวิญญาณด้วยก็ได้อะ หนึ่งเลยเรื่องจิตวิญญาณ คุณจะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้มากขึ้น แล้วก็เรื่องของความขัดแย้งเนี่ย อาจจะมาจากเรื่องของ emotional อารมณ์ ความรู้สึกอะไรเงี้ย มันอาจจะ ขึ้นขึ้นลงลงในช่วงนี้นะคะ ก็ไม่แปลกที่แบบคุณจะตีกับตัวเองบ้างอะไรบ้าง King of Pentacles นะคะ ในตัวตนคุณ คุณเป็นคนนี้เหรอ คุณเป็น King เหรียญเหรอ คุณเป็น King เหรียญ คุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมากเลย เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ไม่มีเรื่องของแบบความขาดแคลนนะ คุณเป็นคนที่แบบมั่งมีอยู่แล้ว ถ้ามั่งมีในที่นี้มันไม่ได้หมายว่าคุณมีเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันหมายถึงว่าใจของคุณอะ คุณแบบ พอใจในสิ่งที่ตนเองมี แล้วคุณแบบเป็นคนที่มีความแบบเมตตา มีความใจบุญ ใจใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็อบอุ่นอะ เป็นคนที่แบบ ตรงไปตรงมา นะคะ เห็นรอยยิ้มเขาไหม แล้วก็ Four of Cups นะคะ Four of Cups นี้เฟิร์สคิดว่า ช่วงนี้คุณกำลังปรับสมดุลเรื่องของพลังงานของตัวเองอยู่ สภาวะตัวเองอยู่ มันอาจจะมีความเบื่อหน่ายเข้ามาบ้าง ความเซ็ง ความอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็สามารถแบบ balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ อ่ะ โอเค เราจบพลังงานกันแค่นี้ แล้วเรามาดูกันว่าข้อความสำคัญนะคะ ที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้ มีอะไรบ้าง เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่สำหรับนี้ ข้อความที่ทุกคนต้องรู้ในตอนนี้มีอะไรบ้าง ขึ้นมาหน้านี้ สะดุดที่หน้านี้ก็เอานี้แล้วกัน The heart is the true seat of power, so just love everyone involved <clears throat> and all will unfold gracefully in its own time. An angel watch over you with patience, love and perseverance. All will work out fine. Be guided by the wisdom in your heart. ว้าว เดี๋ยวเฟิร์สขอไปรวบเรียบเรียงแป๊บหนึ่ง ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าหัวใจคือที่นั่งแห่งพลังแท้จริง ดังนั้นจงรักทุกคนที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็แอบงงนิดนึงนะ แล้วก็และทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาอย่างสง่างามตามเวลาของมัน นางฟ้าคอยดูแลคุณด้วยความอดทน ความรัก และความอุตสาหะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี จงใช้ปัญญาในใจนำทาง อะไร feel นั้น อะไรทำนองนั้นทุกคน พอจะ get ไหมเหมือนเขาให้ใช้แบบสติปัญญาใช้ความรักในการนำทาง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จงมีสติปัญญา คือสติไม่พอเนาะ ต้องมีปัญญาด้วย สมมติว่ามีปัญหาอะไรเข้ามา เราจงเปลี่ยนปัญหานั้นน่ะให้เป็นปัญญา อย่าไปมองว่าแบบ อย่าไปโทษโชคชะตาว่าฉันจะเจอสิ่งเนี้ย มันแย่เหลือเกิน นู่นนี่นั่นนะคะ ทุกสิ่งที่เข้ามาล้วนดีเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทำให้คุณได้เติบโตและเรียนรู้ได้ยกระดับจิตวิญญาณ แล้วก็ได้เกิดปัญญาเนาะ เหมือนแบบเราต้องหาให้เจอว่าจุดนั้นน่ะ ไอ้เรื่องเนี้ยกำลังสอนอะไรเราอยู่ แล้วจงขอบคุณมันเมื่อเราผ่านมันไปได้ หรือตอนที่มันจะผ่านไปได้เร็ว ถ้าเราแบบมีสติในณตอนนั้นนะ แล้วเราจะขอบคุณมากๆที่แบบ เฮ้ย ตัวเราเก่งมากเลย ตัวเราผ่านมาได้ อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะแบบมันเรื่องหนักหนาแค่ไหนก่อนหน้าเนี้ย คุณก็ผ่านมาแล้ว ขอให้รู้ไว้เลยว่าเรื่องต่อๆไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ การเชื่อมต่อจิตวิญญาณเนาะ จะทำให้เราไม่ต้องแบบไปทางอ้อมแล้วอะ เราจะไปทางตรง หรือเชื่อมกับ Higher Self เนี่ยแหละ เขาจะคอยบอกเราว่าเนี่ย เธอทำอย่างนี้ ทางนี้ เส้นทางนี้ นู่นนี่นั่น เราจะแบบเชื่อมต่อได้ เราจะแบบว่าตัดสินใจถูกต้องเนาะ มากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่เขาบอกเนาะ นางฟ้าแบบอดทน มีความแบบอุตสาหะ แล้วก็ด้วยความรักด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเพียรในการฝึกเพื่อเชื่อมต่อกับเขา เชื่อมต่อกับครูรู้ประจำตนของเราที่คอยแบบปกป้องดูแล แล้วก็เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเราด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่อะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ อันนี้แล้วกัน Oracle of the Witch นะคะไพ่แม่มดแดงเฟิร์สเรียกไพ่แม่มดแดง แล้วก็ ต่อด้วยไพ่แม่มดน้ำเงิน Everyday Witch Oracle ก็มาดูกันว่าจะมี keyword อะไรสำคัญสำคัญ เพราะว่า <coughs> อันนี้ก็ใช้สัญชาตญาณเลยเนาะใช้ความรู้สึก ในการเลือกไพ่ ข้อความสำคัญถึงทุกคนนะคะ หนึ่งใบ The Old One คุณเป็นจิตวิญญาณที่เก่าแก่นะ <laughs> คุณเป็นจิตวิญญาณที่เก่าแก่ไม่ได้แบบหมายถึงคุณแก่นะ คุณแบบมาหลายภพหลายชาติแล้วอะคุณแบบอยู่มานานมากแล้วนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรดวงจิตวิญญาณที่ เขาคอย protect คุณอยู่ คอย guideline อะไรนำทางคุณอยู่เสมอนะคะ บอกไว้เลยว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ Candle Magic Intention Intention แปลว่าอะไรเดี๋ยวเฟิร์ส search แบบ keyword เขาอยู่ตรงที่เจตนา intention เกี่ยวกับเจตนา เจตจำนง อย่าลืมว่าตัวเองลงมาทำอะไร เฟิร์สตีไปทางเจตจำนงเลยละกัน จุดประสงค์ที่จิตวิญญาณของคุณลงมาบนโลกใบนี้ ลองสังเกตว่าอะไรที่คุณทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ อะไรที่ทำแล้วแบบรู้สึกมันไม่ใช่ตลอดเลย มันไม่ใช่ตามความรู้สึกอะแต่มันสมมติว่าคุณกำลังทำตามคนรอบข้าง ทำแบบธุรกิจหรืออะไรก็ตามอะที่แบบตามแบบกระแสโลกหรืออะไรอย่างนี้อยู่อะโดยที่แบบมันไม่ใช่ตามเจตจำนงหรือเจตนาของจิตวิญญาณของคุณอะมันจะรู้สึกแบบผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะ บางทีก็อาจจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะ ฉันไม่ได้มาทำสิ่งเนี้ย มันจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไปเองอ่ะ แล้วตัวคุณเองจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นสมุดหรือว่าเป็นใบอ่ะ เป็นใบที่หลงเหลืออยู่ทุกคนว่าแล้ว แต่เฟิร์สไม่สับใหม่นะ มันก็อาจจะมีบางอย่างที่เฟิร์สทำให้เฟิร์สหยิบไม่หมดก็ได้ ในเมื่อไพ่มันออกมาแล้วอ่านมาแล้วเนาะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันบางๆ <laughs> มาแล้ว self reliance self reliance ตอนแรกก็จะเปิดใบเดียว แต่มันยังไม่หนำใจ อ่ะ อีกสักหนึ่งใบนะคะทุกคน Authenticity ยิ่งมึนยิ่งงง ยิ่งงงยิ่งมึน อ่ะ ใบนี้นะคะ ใบนี้เขาบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตรงตัวเลยนะคะ อันเนี้ยแบบคือเหมือนตัวคุณเองอะ คุณมีทุกอย่างในตัวแล้ว <coughs> จงเข้าไปค้นหาความจริง ใบเนี้ยมันแปลว่าความแท้จริง ความจริงอะไรเงี้ย จงเปิดประตูเข้าไปสู่หัวใจของคุณ ประมาณนั้น <coughs> เสียงเป็นอะไรก่อน <laughs> ก็คือในตัวตนของคุณน่ะ มีทุกอย่างในตัว ไม่ต้องไปหาภายนอกอะไรเลย ไม่ต้องไปหาสิ่งใด ไม่ต้องไปหาจากภายนอกเลย ไม่ว่าจะเป็นความรัก ปัญญาต่างๆ คุณมีมันหมดแล้วในตัว ความมั่นใจ ความเชื่อมั่น ความยิ่งใหญ่ ความทรงพลัง นะคะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเข้าไปค้นคือความจริง ซึ่งมันมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้นะคะ อ่ะ สำหรับ keyword นะคะ สำหรับไพ่สำหรับนี้ก็ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เฟิร์สจะใช้เป็น everyday wish oracle มาดูกันว่า แม่มดน้ำเงินนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคน ข้อความสำคัญที่ทุกคนจะต้องรู้ ใบแรกนะคะ Water Magic คุณมีเซนส์น่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์ อันนี้ก็คือไม่ต้องบอก อันนี้แบบชัดเจนอยู่แล้ว เรื่องของความรู้สึก เรื่องของเซนส์ จิตวิญญาณ จิตวิญญาณเปรียบดังสายน้ำนะคะ ให้ทุกคนปล่อย flow go with the flow ไหลลื่น อะไรที่มันติดขัดแสดงว่ายังคุณไม่ได้ go with the flow ถ้าสมมติแบบรู้สึกว่าแบบมันสะดุดเหลือเกิน แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำตามจิตวิญญาณ เรายังไม่ได้ go with the flow กับสายน้ำนะคะ ยังไม่ได้ทำตามเจตจำนงของตัวคุณเอง Make a move การเคลื่อนย้าย เคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงก็ได้ ทุกคน การเปลี่ยนแปลงมันเป็นสัจธรรมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง ไอการที่แบบบางทีเนาะ การที่คุณจะเคลื่อนย้ายหรือทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่จุดประกายคุณขึ้นมาก็ได้ อาจจะจุดประกายไอเดียของคุณนะ การที่แบบคุณอาจจะแบบ move ไปแบบ ไปพักผ่อนแถวๆธรรมชาติ ไปป่าไปเขาอะไรเงี้ย หรือว่าไปหาแบบเขาเรียกอะไรอะ แรงบันดาลใจที่ใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ แต่จริงๆนะมันมีรูปน้ำรูปธรรมชาติรูปน้ำตกเนาะ ก็อาจจะแบบไป ผ่อนคลายไปรีแลกซ์ก็ได้ หลังจากที่แบบถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันโหมงานหนักเกินไปนะ ฉันออกไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติบ้างดีกว่า make a move นะคะ ทำการเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย แล้วก็ seasonal harvest ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ช่วงอันนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเหรอ สิ่งที่คุณได้หว่านไปอ่ะ มันเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวอ่ะ อะไรก็ตามที่คุณกระทำในอดีตนะ ตอนนี้ สิ่งต่างๆในอดีตมันกำลังส่งผลให้คุณ มันกำลังส่งผลมาถึงปัจจุบัน แล้วขอให้คุณทุกคนนะคะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สร้างสัญญาต่อ สัญญาต่อคือไม่สร้างพันธสัญญาต่อ อะไรก็ตาม ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เก็บเกี่ยว ปัญญาจากตรงนั้น ก็พอ ไม่ปรุงแต่งเพิ่ม ไม่ไปแบบไหลตามสมมติมีคนเข้ามาแบบมาโกงคุณมาด่าคุณ แล้วแบบหายไปเลยนู่นนี่นั่น ไอ้การที่เราสร้างสัญญาต่อคือเราไปด่ากลับหรือเราไปแช่งเขาหรือเราไปนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม ต่างๆนานา นั่นคือการสร้างสัญญา พันธสัญญาไม่จบไม่สิ้น มันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณยอมจำนนโอเค ฉันยอมแล้วฉันเก็บเกี่ยวตรงเนี้ย ฉันเปลี่ยนตรงเนี้ยให้เป็นปัญญา แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ เฟิร์นคิดว่าเนี่ยมันจะค่อยๆจางเบาลงเรื่อยๆ ในสิ่งที่แบบอดีตที่คุณทำมานะ อาจจะไม่ใช่อดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้ บางทีเราทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลของมันเสมอ บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เรากระทำในอดีตแล้วเราลืมไปก็ได้ หรือเราทำไปโดยที่มันเป็นไปไม่ได้เนอะที่เราจะทำไปโดยไม่ตั้งใจ มันต้องมีเจตนา มันต้องดูที่เจตนาในการกระทำของเราอะนะคะ ก็ ง่ายๆเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน จงยอมรับมันนะคะ แล้วก็ไม่สร้างสัญญาต่อ ไม่ปรุง 3 4 5 6 ไม่ปรุงแต่งเพิ่ม นะคะ แล้วเปลี่ยนตรงนั้นให้เป็นปัญญา เนี่ยแหละ แล้วต่อไปอ่ะ เฟิร์สพูดเลยว่ามันจะดีมากด้วยนะคะ Gratitude and thanks นะคะ สำนึกรู้คุณและขอบคุณ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตาม จงขอบคุณมัน การสำนึกรู้คุณต่อโลกใบนี้ การทำสิ่งดีๆ ทำอะไรก็ตามที่มันมีความหมายต่อตนเอง แล้วก็กับผู้อื่น ตอนนี้เจอหรือยัง ต้องแบบสำรวจตัวเองเนาะ โฟกัสตัวเองว่าแบบตอนนี้ฉันเจอหรือยังอะไรที่มันสร้างความหมายให้กับโลกใบนี้บ้าง เหมือนเราแบบมาอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เนาะ เราก็ต้องแบบตอบแทนบุญคุณ สำนึกรู้คุณกับโลกใบนี้ต่อพระแม่ธรณีพระแม่คงคา ที่แบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต้นไม้ธรรมชาติสิ่งของต่างๆมันเป็นสิ่งสมมุติหมดเลยเรามาอาศัยโลกใบนี้อยู่ซึ่งเราจะตอบแทนยังไงก็ตามช่วยโลกใบนี้ยังไงก็ตามนะคะแต่ละคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ต่อไป prosperity and abundance ว้าวความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะเหมือนแบบเฟิร์สรู้สึกว่าในตัวตนคุณคุณจะได้ความอุดมสมบูรณ์เหมือนคุณจะได้รับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะหลังจากที่แบบเคลียร์พลังงานหน่วงต่างๆอะ หรือคุณสามารถมีเขาเรียกอะไร มีความอุดมสมบูรณ์ได้เลยในปัจจุบันเนี้ย นะคะ จงพอใจก่อนอย่างแรกเราต้องพอใจในสิ่งที่ตนเองมีปลดล็อกเรื่องความขาดแคลนแล้ว take action สมมติใคร manifest อะไรไว้ใช่ไหมเราก็ตั้งเขียนไว้เลยใส่ vision board แปะแปะแปะหรืออะไรก็ตามแล้วแต่แบบเทคนิคหรือแต่ละคนถนัดทำแบบไหน และในระหว่างนั้นเรา take action ด้วยทำด้วยเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายต่างๆนานา เริ่มสร้างสรรค์ชีวิตของคุณแล้วก็แบบ มีความสุขจริงๆจากข้างในนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ go with the flow ว้าวเห็นไหมตามใบแรกเลยที่เฟิร์สบอกให้ทุกคน go with the flow จิตวิญญาณทุกคนเปรียบดังสายน้ำนะคะมันจะไหลลื่นมันจะคล่องแคล่วมันจะแบบ flow มากๆถ้ารู้สึกว่าสะดุดหรืออะไรก็ตามนะคะแสดงว่าสิ่งนั้นอะไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอะเรายังไม่ได้ทำตามเจตจำนง ของ จิตวิญญาณของเรานะคะ เห็นไหมคนนี้แบบปล่อยไม่พายเลยฉันไม่พายแล้วฉันปล่อยไหลแหละ ปล่อยไหลไปตามกระแสน้ำนะคะ อ่ะ ส่งท้ายด้วย ไพ่ angel แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นข้อความสำคัญเนาะข้อความสำคัญก็จะมีแบบชุดใหญ่ และอันเนี้ยก็คือเจาะจงเลยเป็นข้อความเป็นคำๆเลย มาดูกันค่ะข้อความสำคัญอะไรที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้ รู้สึกว่าเฟิร์สวางผิด ใบแรก1888จงมองตามความเป็นจริง คือบางทีเราแบบเหมือนมองแล้วเราก็ไปปรุงนู่นนี่นั่นสารทุกสารพัดสารเพเนาะอย่างเช่นแบบไอการปรุงเนี่ยก็คือการปรุงแต่งมันมีหลายปรุงแต่งอะ เราเหมือนไม่ได้มองตามความเป็นจริงอะมันก็เป็นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมันก็เป็นเช่นนั้นแหละแต่เรามักไปปรุงเพิ่มนะคะ555สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น เราเลี่ยงอะไรไม่ได้ทุกคน1991คิดมาดีแล้วใช่ไหม 38 จงเชื่อมั่นในตัวเอง ว้าว อันนี้สำคัญมาก 9090 ใจเย็นๆก่อน มีใครกำลังหงุดหงิดหรือเปล่า หยอกหยอก 1777 แยกแยะให้ออก 7777 มันถึงเวลาแล้ว 11 คุณมาถูกทางแล้ว ว้าว confirm นะจ๊ะ 33 มันมีค่ามากพอให้เธอพยายามเพื่อมัน 666 อย่าให้ความกลัวมาขวางทางเธอ อันนี้ก็สำคัญ สำคัญหมดเลยทุก keyword 404 จงก้าวต่อไป และสุดท้ายค่ะ 5050 ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ใช่ มันไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป และทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง และทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ บนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจิตของเรา จิตของเรามีความมหัศจรรย์มากๆ เมื่อไหร่ที่เราฝึกจิตได้แบบไอ้นี่แล้วอะเขาเรียกอะไร เข้มแข็งแล้วมั่นคง เราจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มันเข้ามากระทบจิตใจเราเลย เราจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น แต่เราไม่ต้องกดดันตัวเองนะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ คอยเฝ้าสังเกตตนเอง คอยเฝ้าสังเกตความคิด ลมหายใจ ความรู้สึก อารมณ์ของเราไปเรื่อยๆ รู้ทันอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆ โดยไม่ไหลตามนะคะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เฟิร์สขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้เราได้ฝึกจิต พัฒนาตนเองและตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย